สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ หยิบยกเอาบทกลอนดีๆของพี่คนดีกวีสมัครเล่นเอามาฝากกันเช่นเดิมนะครับ ให้ชื่อว่าพรรคดังหรือรังโจร มีสสกินเหล้าเมาแล้วขับ มีสสถูกจับเพราะต่อยสาว มีสสเคยฉกชิงเคยวิ่งราว มีสสเคยหมิ่นเจ้ากล้าวรายตัว มีหัวหน้าที่ทุกยุคซุกหุ้นสื่อ มีเลขาผลิตหนังสือตีเหนือหัว มีคนคุกมาคุ้มกันหน้าหวั่นกลัว ปนกันมั่วในรั้วคอกตรอกเดียวกัน คัดเลือกคนไม่ได้สนคุณภาพ คัดคนหยาบและหิวแสงมาแข่งขัน ช่วยบอกทีเขามีดีตรงไหนกัน จึงเชื่อมั่นกันว่าเจ๋งเก่งแน่นอน นี่พรรคดังหรือรังโจรโหนเด็กกลาง ขายฝันค้างแนวเฟกโชว์มโนหลอน สิ่งดีๆถูกคลอนสั่นและบั่นทอน เหมือนถูกหนอนบ่อนทำลายจากภายใน งานปลุกปั่นปั้นขยะชนะเลิศ งานบ้านเมืองดูเอาเถิดเลิศตรงไหน มองว่าเขาสุดวิเศษด้วยเหตุใด หรือเห็นเป็นคนรุ่นใหม่จึงใคร่ลอง บอกไม่ดีเดี๋ยว4 ปีค่อยเลือกใหม่ เพียง1 ปีอาจบรรลัยให้สยอง ทุกอย่างทิ้งเพื่อหนึ่งสิ่งที่หมายปอง คือยกเลิก112จ้องท้าชน ด้อมกล่าวหาคนด่าโจรว่าโหนเจ้า โจรร้องเปล่าว่าภักดีเป็นที่ฉงน โจรยอมรับตนหน้าด้านสุดทานทน ชวนผู้คนด่าทหารต้านคนดี โจรอะไรโคตรกระจอกหลอกเด็กน้อย ที่ความรู้ยังอ่อนด้อยไม่ค่อยประสี สื่อโซเชียลเพียรให้ค่าทุกนาที สื่อทีวีที่เน่าเสียช่วยเชียร์โจร